บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
แกน แก้วจะแวะไปร้านหนังสือใกล้ๆ จะเอาหนังสืออะไรไหม
วันนี้ไม่นะแก้ว ยังมีที่อ่านไม่จบอีกหลายเล่มเลย
ตายจริง ใครน่ะมาทำเลอะเทอะอย่างนี้ คอยดูนะ ถ้าจับได้ จะเล่นงานให้น่าดูชมเชียวล่ะ เอ๊ะ แต่แปลกจัง ไม่เห็นมีรอยเท้าใครอยู่เลย นี่แกน เธอไปทำเลอะเทอะไว้หน้าบ้านหรอ
อู้ฉันเปล่านะ
หืม ฉันก็เปล่านะ
ถ้างั้นก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก อยู่นี่เองเจ้าเหมียว บอกมาซะดีๆ ว่าเธอไปทำเลอะเทอะไว้ที่หน้าบ้านใช่ไหม
เหมียว เขาเปล่านะ
ก็นี่ไงล่ะหลักฐาน
ดูสิทำตัวอย่างนี้อีกแล้ว
เหมียว แหมก็ คือว่าเมื่อเช้า เหมียว เหมียว ลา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  แฮ่ แกเสร็จฉันละ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเหมียวด้วย เฮ้ย เกือบไปแล้วสิเรา แหมพันขาหนุบหนับจริงๆเลย เข้าบ้านดีกว่า เหมียว
จับตัวคนร้ายได้แล้วล่ะ แต่เอ๊ะ ทั้งๆที่พื้นก็เลอะขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีรอยเท้าเจ้าเหมียวอยู่เลยนะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมไม่มีรอยเท้าเจ้าเหมียวอยู่บนพื้นเลย ถ้าอยากรู้
ก็ต้องมาลองทำดู
ก็ต้องมาลองทำ